สวัสดีพี่ๆนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเมฆจากช่องเมฆสายเดินป่า สวัสดีพี่ๆนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเมฆจากช่องเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้เราก็ มาถ่ายคลิปอย่าง ถ้ำชบาร้อยปีนะผมนะนี่วันนี้ผมจะมาถ้ำชบาร้อยปีที่มีคนเห็น ผีโพงนะครับผมมาอาศัยอยู่นะผมก็ไม่แน่ใจว่าแกจะอยู่ไหมนะ ยังไงก็เนี่ยวันนี้พาเพิ่มดูนะผมนะเพิ่ม มีพี่ๆวิบากนะผมนะขึ้นยอดเขานู่นนะผมนะ ซึ่งแกขึ้นนำตามป่าลงทิพย์นะผมนะมันจะเจาะทางขึ้นไปกันนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผมนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมมากับ คุณอำนาจนะครับผมนะนี่ นี่ฮะ อย่างแรกนะผมนะมีความเพื่อนไปดูต้นนี้กันว่าต้นอะไรไปกันเลยครับ อ่าอำนาจอ่า อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ต้นเนี่ยอะไรนะ
ฮะ
ไม่รู้จะชื่ออะไร
ไม่รู้ชื่ออ่ะ
เออ
เฮ้ย แล้วคนป่าไม่รู้จักชื่อนะครับนี่คนป่านะผมนะ
นี่เขาเรียกภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกอะไรไม่รู้ต้นอะไรนะจำไม่ได้
นี่ฮะ สิ่งทะเลทรายเขาลงมานะผมนะ นี่ครับผม ซึ่งต้นเนี้ยเขาเขาจะเอาไปสั่งเป็นเสื้อใช่ไหมหักเป็นเสื้อใช่ไหม
อืม
นะนี่ฮะ ก็จะเป็น ที่อยู่ ตะเข็บป่าดิบชื้นป่าดิบชื้นนะผมนะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดู ถ้ำข้างเขาหรือถ้ำชบาร้อยปีนะผม อ่ะยังไงครับไปดูเลยครับผมไปเลยครับ ไป นี่ครับผมนะ เราก็จะออกเดินทางไปยัง ถ้ำชบาร้อยปีนะผมนะ ซึ่งที่มี น้องๆเขานะผมนะ นี่เพื่อนนะ ช่วงนี้จะเป็นพวกอะไรนะ มันรอยตีนคนหรือรอยสัตว์อะไรอย่างนะผมนะลงมานะ
อืม
เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นพวกหมีป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมนะ
นี่มันเท้า
จ้ะ
รอยเท้ามันจะใช้
อันนี้รูชบาเหรอวะ มันเป็นพวกชบาวิ่งเนี่ย
อืม อืม
ฮะ ใช่เหรอนะ โล่งเลยเนี่ย
อืม
นี่ นี่จะเป็น หน้าผานะผมนะ อันนี้ก็เรียกมันเถ่าอะนะ เถ่าลูกกระบ้าลูกอะไรนะ
ลูกกระบ้าปะลูกกระ
ที่เขาไว้เล่นตามช่วงปีใหม่สงกรานต์อ่ะ
แล้วก็เล่นกีฬาพื้นบ้านอ่ะพวกนี้
ใช่ใช่ใช่ นี่ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกต้นอะไร
ต้น โอ้โหลืมชื่อว่ะ
<laughs> ลืมชื่อแล้วผมนะซึ่งลูกมัน
ต้นบะไม่ใช่ ใช่นะ
ไม่รู้อ่ะลูกลืมไปละ
เขาเรียกภาษากะเหรี่ยงเขาเรียกว่าภาษาเรียกเออ ข้อพิจะ
เออ
ใช่
จากก็เลยข้อข้อที่กันนะผมภาษาไทยนี่ไม่แน่ใจนะผม
ลูกมาตับอ่ะลูกมาตับ
ซึ่งเราลืม สุมาตักอ่ะ
ลูกมาตับอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ลูกมาตับอ่ะ
เนี่ยผมนะนี่จะเป็น
ต้นมาตับ
ซึ่งเป็นพวกไผ่ตรงนะผมนะ
ไอโต
ซึ่งไผ่ตรง
ตัวป่า
ใช่ ไผ่ตรงธรรมชาตินะผม แต่ซึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปเจอ ที่ ถ้ำ ค้างคาวเลยนะผมนะ ไปเลยครับ
ข้าวเลยจ้ะ
เนี่ยผม ตอนนี้เราก็ได้มา ถึงอย่างถ้ำ ค้างคาวหรือถ้ำผีโพงนะผมนะ ซึ่ง ตรงนี้มีคนมาแคมป์นะผมนะ นี่ฮะจะมีคนมาแคมป์นะผม ซึ่งมีเสื้อนะฮะ น่าเป็นน้องๆที่มาถ่ายคลิปนะผมนะ
อืม
นะเราจะเริ่มสำรวจ ผีโพงแล้วนะผม โอ้แบนหมดเลยอำนาจ
เฮ้ยมีรอยอะไรเนี่ย รอย
รอยหมี
ฮะ
รอยหมี
เออ
ใช่ใช่
ในช่วงหน้าฝนนี่มันชอบแอบนอนไงมันจับมือหลบฝนด้วยเนี่ย
อืม
นี่รอยกินเนี่ย รอยเก้งด้วยเนี่ย
ใช่อะ
ใช่ไหม เนี่ย
ไม่ใช่
ใช่เนี่ย นี่รอยมีวะเนี่ยเดี๋ยวดิ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ย
มันขังเขาเนี่ยขังเขา
ไอ้ข้างขาวนะนี่ฮะ เนี่ย
สองตัว
ทำนี่คือเปียกมากนะผมนะ
อืม
นี่เพื่อน นี่นะผมนะ นั่นเหรอเมื่อกี้คือที่เราเจอผีโพงนะผม รู้หรือเปล่านะครับ นี่ เฮ้ยผมก็ไม่เจอผีโพงเพื่อน แต่ค้างคาวเยอะมากนะผม ไม่เจอนะผมไม่เจอผีโพงนะผม เฮ้ยผีโพงนะฮะ ไม่เจอนะผม เจอเลย จะจะเรียกมาถามหน่อยนะผมนะ
อืม
ว่ามาทำอะไรทำของเขาผมนะ ว่ามันชอบกินค้างคาวหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะผม นี่มัน เฮ้ยผีโพงแอบนี้เปล่าวะ เฮ้ยผีโพงวะ ไม่เจอวะ นี่มัน ซึ่ง ช่วงหน้าเห็ดเนี่ยนะผมทางมันจะโล่งนะผม ทางมันจะเดียนเลยนะครับผม นี่นะผมเพื่อนนะนี่คือถ้ำชบานะผม เนี่ยดูชบานะผม แต่ตัวมันไม่แน่ใจจะมีไหมนะ เนี่ยเพื่อน ไม่เจอเลยนะ เจอนะ นะนะ นี่น้ำเนี่ยน้ำน้ำ น้ำมึงเข้าไปดิ
ฮะ ฮะ
มึงเข้าไปดิ
ไปได้ที่ไหน
ได้เข้าไปได้
ทำทำไม
ผมจะไปดูข้างใน
ไปดิ
ไป
เข้าไปมีข้าวด้วยเหรอ
นี่มีมีทำ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะบอก
กล้องไหมทำกล้องไหม
ทางฟังดู
ใช่เหรอข้างในอ่ะ
ใช่ใช่
เข้าไปเลย
นี่นะผมนะ ที่เขาเรียกถ้ำค้างคาวนะ ร้อยปีนะผม เนี่ยกว้างมากเลย เนี่ยผมนะ เห็นไหม ผีโพงมันแอบไปตรงนี้วะนะมาดูกัน เข้าแล้วมาเข้ามา
ฮะ
เข้ามา เอานี่นะผม
เนี่ย
นี่ผมมา
มีงูเปล่า
ตอนนี้ <laughs>
ฮะ
แต่รูตีนมากนะผมนะ
ไหนเลย นะ รู้ชรู้ชบังวะ
ใช่รูชบาเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยเบิ้ล เขาเรียกถ้ำรูชบาร้อยปีนะผม ซึ่ง ผมได้ถามคนแก่ หืม ควันไฟนะผมมะเร็งครับ เพื่อนๆนั่นมีน้ำไหลด้วยมันเนี่ย
อืม
เนี่ยฮะ ไปเห็นแก๊สก่อนนะนี่ลายสวยมากนะเพื่อนนะ ไม่รู้เป็นยกหรือเปล่านะ เนี่ยอยู่ โอ้โห คือข้างในร้อนมากนะผมนะ นี่ ไม่รู้ว่าผีโพงแอบข้างในหรือเปล่านะ
เข้าไปได้วันเนี่ย
ไม่ได้แล้วสุดละ
อืม
คือ ข้างในร้อนจริงครับ ส่วนตรงนี้น่าจะแอบได้นะ ใช่ไหมนะ
อืมอืม หลบฝนได้เลยเนี่ย
ใช่ครับผมนะ รูชบานะรูชบาแล้ว แต่ช่วงฝนตกสัตว์ป่าน่าจะมาหลายอย่างนะ
อืมแอบฝนไงอยู่อยู่ข้างใน
น่าจะเป็นพวก
พวกเมนพวกเนี้ยพวกเมนพวกฉบางเนี้ย
พวกเมนพวกชวาพวกงู
อืมพวกหมี
บางทีพวกหมีก็มานอนนะ
อืมพวกเก้งเก้งเลียงผาด้วย
หมี หมี ใช่พวกนี้มันหลบฝนไง อาจจะมีนะพวกเรื่องผ่ามีแล้วนะมี นี่ ดูลึกมากครับผม ซึ่งเข้าไปไม่ได้นะ
เอาเลยใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกมานะ
เข้าไปต่อเลย
<laughs> นี่ฮะออกไปนะผม ไปรูหินนะ ซึ่งเพื่อนๆไม่ควรทำตามนะครับผม นะ ขอบอกมึงมันนะ อย่างเงี้ยมันอันตรายนะมันนะ เพื่อนๆไม่ควรทำตามนะครับ เฮ้ยทำนานติด
ฮะ
ลูกลูกติด
อะไรนะ
โทรติด
ฮะ
ตายนะนะเพื่อน เนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ออก มันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะนี่ ดูเป็นไงเพื่อน เนี่ย คือเหมือนโยงขาวนะ เหมือนกันเลยนะผม
เดินทำข้างบนนะ
ฮะ ขึ้นได้เหรอ ฮะ
ไปดู ลองดู
เออเว้ย
เลย ขึ้นไปแล้ว
ใช่ปะ
ขึ้นบันไอ้ขึ้นตรงนี้ขึ้นไป
ใช่ปะ
เออ
ไป ซึ่งยังมีข้างบนอีก ซึ่งยังมีข้างบนอีกรูนะผมนะ
เป่าลงไปแล้ว
แล้วเราจะลงไง
ก็จับมันเลย
อ่ะแล้ว
เราขึ้นไปดูนะ
อ่ะมาดู
ถ้ารองเท้าถ้ารองเท้ามันลื่น
เราดูในพานขึ้นนะผม เนี่ยฮะ เอาดีในพาน นี่ฮะ นี่ฮะในพานสำรวจทำบนนะฮะ อ่ะ อ่ะ เริ่มถือกล้องให้ด้วย อ่ะ ไปใช้แล้ว ไป
เอาใส่ในกระเป๋าเลย
ส่องส่องดูถ้ำเลยแล้ว
อ๋อ นี่ครับรูถ้ำครับ
ในพานไม่พาผมผมถ้ำ กูจะลงไหนเนี่ย ฮะ แล้วกูขึ้นไม่ได้แล้วจับไม่ได้แล้ว
ไปจับหินเลย
เฮ้ย มันจะไหลฮะ
ไม่ไหลมันติดก็หิน
โอ้เจอ จิบจันเลย เฮ้ยรู้เลยวะ เฮ้ย โอ้เหนื่อยมากเลยนะ เนี่ยผม เพื่อนๆดูแถวผม
นี่เขามาดักนี่รู
เนี่ย สูงมากนะผมนะ
อืม
ตอนนี้นะผมนะ
เขามาดักรูด้วยด้วย
ใช่ปะ
อืมเขาใช้เชือกสีแดง
เนี่ย เนี่ย เนี่ยมีคนมาดักชบานะผมนะ เนี่ยรูมลงมาข้างล่างนะผม ซึ่ง มีคนเอาอะไรแล้วอ่ะ ใช่ไหม เนี่ย เนี่ยมันรูชบานะผม เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้ ห้ามนะ นะ
ฮะ
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เสียงอะไร
มีเสียงอะไร
โหรูลึกจัดอะนะ
นะ
นู่นรูลงมันนู่นเลย เฮ้ยมีน้องขาวตุงเว้ย
อืม
นี่ครับผม ซึ่งรูก็ลึกอยู่นะ
เดี๋ยวส่งไป เพราะรูนี่ก็ไปอยู่ข้างล่างว่ะ
ได้ลงข้างล่างมั้ง
อืม
นะฮะเรื่องรูเป็นรูลงไปข้างนะผม
ลงไปว่ะ
ไม่
เดี๋ยวตีดิ
ไปขึ้นยังไงอะ
กลับไปที่อยู่ที่เดิมไหม
<laughs> มันต้องมันต้องไปรีดหุ่น ให้บ่บางก่อนนะ
อ๋อ
นี่ครับซึ่งมีมีมีดูมั้ยนะ อันนี้ นี่มันโพรงเนาะ ข้างในเป็น เขาเสียบไม้ด้วยแบบนั้น
ฮะ
มีคนเอาไม้เสียบให้รูด้วย เด็กข้างในรูโล่งมากเลยนะ ข้างในรูโล่งมากเลย เพราะข้างในหินนั้นน่าจะรูกว้าง
ฟังด้วยนะ
ไป
เอาไปทางนู้นใช่ไหม เดี๋ยวลงไปทางนู้นนะ มันไม่อยู่ข้างล่างไง
นะฮะ ฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมนะ เราก็ถ่ายมันที่เรียบร้อยแล้วผมนะเราก็จะเดินทาง กลับแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมจะไม่ลงข้างล่างนะ แล้วผมจะดิ่งขึ้นข้างบนแล้วก็ลงฝั่งนี้นะผมนะ จะลงไปดูเห็ดว่ามันจะมีเห็ดขึ้นหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวให้น้องเขาเดินกลับทางห้วยแล้วผมเดินลงเข้า อาจจะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะผม ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะเพื่อที่ผมมีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ